ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้หมอติมเพิ่นมีแม่ลูก ลูกแม่ครับ นี่ครับ เอามาเปิดราคาครับมื้อนี้ คมนี่ เปิดไว้รับไหนหมอติมคมนี่
คมนี้เปิดไว้79,000 บาทครับ
เพิ่นเปิดไว้79,000 บาทเด้อครับพี่น้อง ลูกจักเดือนเนอะ
ลูก9 เดือน 10 เดือนนี่แหละครับเพราะใบมันอยู่ในรถ
ลู ก9 เดือน
ครับผม
9 เดือนจะ10 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ประมาณนี้
ลูก KF31 ครับ
นี่ครับ เป็นลูก KF31 เด้อครับพี่น้องมีใบมีหลอดแม่นบ่
นี่ครับใบเกิดครบครับ
ใบเกิดครบเด้อครับพี่น้องนี่ครับ
แต่เพิ่นเอารถไปก็เลยบ่ได้
70,000เท่าไหร่ก็
79,000 บาทครับ
79,000 บาทเด้อครับพี่น้องนี่ครับลูกครับกินยาดีครับเลี้ยมยาดี
หนังหนาดี
เอาแม่ท้ายสูงหลายปานใด
แม่ไทยสูง145บวกครับ
แม่ท้ายสูง145บวกเด้อครับพี่น้องแม่นี่ได้ลูกมาแล้วจักตัวมาดิม
ลูกสองตัวครับนี่ตัวที่สอง
ลูก2 ตัว
แม่นครับ
ได้ลูกมาแล้ว2 ตัวครับ
ตัวที่สามรอบผสม
ตัวที่ 3รอบผสมเนาะ
แม่นครับ
มีตำหนิหยังบ่
รับประกันตำหนิให้ครับส่วงชุดหางดอกขาทกขาถอนนมจริงรับประกันให้เบิดครับ
รับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้อง นุ่มติงขาดกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอกเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ
แม่นครับ
ส่วนตัวน้อยๆนี่บ่แม่นเด้อครับบักเทิกน้อยนี่มันมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ครับ บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง เบอร์โทรนะ
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับโทรเขามาต่อรอง ราคานำเพิ่นได้ครับหรือว่าพี่น้องจะเขามาส้มตัวจริงกับเพิ่น อยู่หน้าคอกก็ได้ครับพิกัดก็อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาส้มตัวจริง ต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้องเบิ่งครับ บ่มีตำหนิแข้งขาดี แม่นี่ก็โครงสร้างดีครับโครงสร้างใหญ่ดีอยู่จะออกแดงจักหน่อย แดงมีข้าวเปลือกกันนะครับ
แดงข้าวเปลือกครับ
แดงข้าวเปลือกจักหน่อย
ข้าวเหนียวแดงเข้มๆอยู่
คันว่าข้าวเปลือกรสกับบ่แม่นครับก็สีแดงอยู่ แข้งขาก็ใหญ่ดีครับสีสะดือก็งามแม่นี่ โครงสร้างดีๆตอนนอกก็พอมีให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งครับเอาจูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทางท้ายนะจักหน่อย เบิ่งครับท้าย
ถ่ายงามครับแต่ว่าเครื่องแดง
เครื่องแดงเด้อครับนี่
ลูกเครื่องดำครับ
ท้าย ใจลูกเครื่องดำนี่ครับ ท้ายก็งามครับ เงาหางก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ เหยียบลากดินมาแล้วครับผู้หางงามๆแบบนี้บ่มี นุ่มติงกับบ่มีครับ
ประกันให้เลยครับ
เอาจุ งย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักรอบแหน่มาดิม ย่างจักหน่อย เบิ่งท่ายุ่งท่าย่างครับ ประกอบการตัดสินใจ
ย่างดียกดีย่อดี
นะครับลูกก็เล่มหญ้าดีอยู่ครับลูกก็ได้
หิวครับหญ้าบ่มีหญ้าอึดช่วงนี้หิว
พูดครับลูกก็ได้ เดี๋ยวจักหน่อยให้เพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่ง
ให้ลูกมายาย
ลูกก็เลี้ยมหญ้าครับเลี้ยมหญ้าดีแม่ก็จะ โค้งจักหน่อยบ่น่าเกลียดครับ
ลูกยังบ่ทันออกนมครับธรรมดา
ลูกมันยังออกนมบ่ทันครับเบิ่งครับ
79,000 บาทครับ
79,000 บาทต่อรองราคาได้เนาะ
แม่นครับ
ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้องเบิ่งครับลูกก็ ไล่ลูกมาจักหน่อยเหมือนกันนะมาดิม เอ้ย นี่ครับเบิ่ง
หนาดีครับหนาลึก
ลูกบวชเนาะลูกเนาะ
ครับผมลูกบดครบเครื่องครับ
ขี้หมูดำลูกบวช ครบเครื่องเลย สีแดงแข้งขาใหญ่ดีลูกก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งครับ
ลูกเคฟ
หนังข้อย่นๆเลยครับลูก งามครับงามงามลูกก็ได้ถือว่าใจลูกงามเลย ลำตัวก็ยาว ความลึกก็ได้ครับลูก เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับพี่น้องเอาไปต่อยอดผู้ใดมีทุนมีหยังก็เอาไปต่อยอดเอาครับพี่น้อง อนาคตไกลๆเลยพัฒนาไปเรื่อยๆ
ลูกเป็นสาวก็ได้ทุนขึ้นแล้วครับพวกนี้
ลูกใหญ่นี่ก็ สุดยอดแล้วครับนี่ ลูกกับบ่มีตำหนิเนาะมาดิมเนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิให้ครับทั้งแม่ทั้งลูก
รับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเบิ่งครับ 79,000 บาทต่อรองราคากับเพิ่นเอาครับเบอร์โทรอีกรอบแน่
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ 79,000 บาทต่อรองราคากับเพิ่นได้ หรือว่าเขามาส้มตัวจริงอยู่หน้าคอกกับเพิ่นกะพิกัดอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ ส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับจับได้รูปได้เนาะมาติมเนาะ
จับได้รูปได้ใบได้ครับเชื่องดีครับง่วง
เชื่องดีงวดเชื่องดีครับพี่น้องจับได้รูปได้ใบได้สองตัวเด้อครับลูกแม่แม่ลูกลูกตัวที่สองงางน้ำก้นนี่แหละครับ นี่ครับสองตัวนี้แหละ ลูกตัวที่สองยางน้ำก้น
ตัวที่สามรอบผสมผู้ใดมาขอได้เอาไปสมเอาครับ
สามก็รอผสมมักพ่อใดอยากได้พ่อดังๆหรือว่าอยากได้ พ่อแบบใดก็ เอาไปผสมเอาครับพี่น้องรอผสมเอา
รับประกันเรื่องใจลูกดีแน่นอนครับตัวนี้
บังครับใจลูกคือว่างามครับใจลูกงาม หนังข้อย่นย่นเลย ย่นเป็นย่นหนังข้อครับ หนาดีครับ ใจลูกงามถือว่า งามเลยแหละครับนี่ ไปเลี้ยงอีกปีหนึ่งก็สมได้แล้วผมว่านี่ เป็นแต่ จอดจัดดีอยู่บังครับ ลูกกำลังดื้อกำลังมึนช่วงนี้ แต่กินหญ้าเก่งครับเล็มหญ้าพวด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 อย่างดีเลยครับเบิ่งเนี่ย มันกินหญ้าเก่งลูกก็กินหญ้าเก่ง เอาจุงยางอีกจักรอบแน่มาติมให้พี่น้องกันมึงอีกจักรอบแน่ อีกจักรอบนึง เบิ่งทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ ทายงทายางทั้งแม่ทั้งลูก ประกอบการตัดสินใจครับนะครับ เล็บหยังก็งามอยู่ครับใช้ได้ นะครับ มันจะเข้าคอก ลูกก็ได้ นะครับ ท่ายงท่ายางของลูก ท่ายางงามครับยางงามลำตัวยาวๆเลย ครับมันเล่นน้ำกันบักน้อยๆนี่ก็ลูกเคฟครับน้อยๆนี่
68ครับ
เคฟ68แต่แม่สาวน้อยนี่31เนาะ
แม่นครับลูก31ครับ
ลูก31ไปหลอดครบไปหลอดเพิ่น บ่ได้ลงรถงัวบ่อยู่ครับรถเพิ่นไป ธุระเพิ่น นี่ครับ
เยี่ยมยาดีครับ
มึงครับ เลี่ยมหญ้าเก่งครับเลี่ยมหญ้าจังว่ามันอ้วนมันพี่ดีครับหาจังซี่แหละครับพี่น้องหาซุ่มเลี่ยมหญ้าที่ดีเก่งๆครับบ่หิหญ้า หญ้านี่ก็จำได้ซ้ำหนึ่ง บ่มีตัวใดกินนะครับพี่น้องซ้ำนี้ แต่ว่าตัวนี้กินครับเลี่ยมอย่างเดียว ถือว่าใส่ได้ครับ เอา ส่วนแม่ก็ใครอยากได้ก็ โทรมาต่อรองเอาครับอยากได้ไปต่อยอดเอาเบอร์โทรอีกรอบมาดิมอีกรอบหนึง
062ครับ
08
062
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับโทรมาต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง 79,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ของซื้อของขายมีการต่อรอง
บริการส่งถึงบ้าน
บริการส่งพร้อมครับแล้วก็ เพิ่นรับประกันตำหนิให้ทั้งแม่ทั้งลูกครับมีตำหนิยินดีขึ้นเงินไปแล้วบาดนี้ เอาไปสำหรับคลิปนี้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเพิ่นได้มาใหม่ผมมาถ่ายพี่น้องได้เลือกซื้อเลือกส้มเลือกเบิ่งเลือกเอาไปเลี้ยงเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ลูกมันไป นอกบ่มันบ่ลงปลาเขาเพิ่นตัว เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม